อบรมทางด้านศีลธรรม ด้านศีลธรรมจะสั่งสอนในจุดที่อันใดไม่ดี ให้แก้ไขให้ดี บกพร่องตรงไหน ตำหนิติเตียนตนได้ที่ตรงไหนให้แก้ไขดัดแปลงจุดที่ไม่ดีซึ่งตนได้ตำหนิว่าไม่ดีนั้นให้ดีขึ้นเป็นลำดับ นี่เรียกว่าธรรม ธรรมคือความสะอาดดีงามย่อมเป็นข้าศึกกับสิ่งสกปรกโสมมทั้งหลายซึ่งก็อยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกทุกๆรายไป เฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือชาวพุทธของเรา ชาวพุทธของเราก็เป็นคนมีกิเลสเหมือนกันทั่วโลกดินแดน เรียกว่ามีความสกปรกอยู่ภายในจิตใจ คือความโลภนี่ก็เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้จิตใจและทรัพย์สมบัติต่างๆให้พินาศชิบหายไปโดยไม่มีปัญหาอันใดเลย ความโกรธ เมื่อไม่สมหวังแล้วก็มีความเครียดแค้นทะเลาะเบาะแว้งฆ่าตีบีโบยกันได้เพราะอำนาจแห่งกิเลสคือความโลภเป็นตัวสำคัญ จากนั้นก็คือราคะตัณหา ตัวนี้สำคัญมากที่ท่านว่า ความสกปรกภายในใจ คือไฟทั้งสามกองนี้แหละ ท่านเรียกว่าความสกปรกในสายตาของธรรมท่านดูรู้แจ้งแทงทะลุ ที่กิเลสกิเลสมันก่อตั้งขึ้นมามันส่งเสริมขึ้นมาเพื่อเผาหัวใจของสัตว์โลก ส่งเสริมขึ้นมา ในความโลภก็ให้มีมากได้เท่าไหร่ไม่พอได้เท่าไหร่ไม่พอ เป็นเศรษฐีก็ไม่พอเป็นมหาเศรษฐีก็ไม่พอ มีสมบัติ เงินทองเข้าของล้นฟ้าล้นแผ่นดินสำหรับคนคนเดียวนั้นก็ไม่พอ เพราะเหตุไร เพราะความโลภนี้เหมือนตัวไฟ สิ่งที่ได้มาทั้งหลายมากน้อยจากความโลภที่ขวนขวายหามานั้นก็เป็นเชื้อไฟ ได้มาเท่าไหร่ไฟยิ่งลุกลามยิ่งเผาไหม้เป็นลำดับลำดา ไม่มีคำว่าพอได้ขนาดไหนก็ไม่พอ จะเอาสมบัติชั้นฟ้าสวรรค์พรหมโลกมาแข่งก็ ยังไม่พอยังอยากเป็น เจ้าของเจ้าอำนาจครองสมบัติจากสมบัติในมนุษย์ทั้งโลกนี้ให้มาเป็นของแต่ผู้เดียว แล้วยังอยากจะครองสมบัติชั้นฟ้า ดาวดึงส์ คือสวรรค์หกชั้น <coughs> ตั้งแต่ดาวดึงส์ขึ้นไป ถึงปรินิมมิตวสาวดีนี้คือชั้นสวรรค์ สมบัติเหล่านี้มีความละเอียดอ่อนต่างกันเป็นลำดับลำดาขึ้นไป <coughs> และมีจำนวนมากกว่ากันเป็นลำดับลำดาทั้งมีคุณค่ามากกว่ากันเป็นลำดับลำดา ตั้งแต่ชั้นจาตุมขึ้นไปถึงชั้นปรินิมมิสาวดานิตวสาวดีนี่สมบัติทั้งหมด ในสวรรค์หกชั้นนี้จะมีประเภทใดมีคุณค่า ขนาดไหนก็ตาม ให้มาเป็นสมบัติของความโลภแห่งบุคคลคนหนึ่งนั้นแต่ผู้เดียว ก็ไม่พอและนอกจากนั้นจะ ยังก้าวขึ้นสู่สมบัติแห่งพรหมโลกสิบหกชั้นที่ท่านแสดงไว้อย่างแม่นยำตั้งแต่ชั้นต้นขึ้นไปจนกระทั่งถึงพรหมโลกสิบหกชั้น สมบัติของท้าวมหาพรหมในพรหมโลกแต่ละชั้นละชั้นนั้น มีคุณค่ามีราคา มีความเยี่ยมยอดต่างกันเป็นลำดับรวมทั้งหมด ใน พรหมโลกสิบหกชั้นนั้นประมวลเข้ามาหา ตัวเองว่าให้เป็นสมบัติของบุคคลคนเดียวนี้รวมแล้วทั้งสมบัติมนุษย์ในโลกทั้งมวลนี้ทั้งสมบัติของ สวรรค์หกชั้นแห่งเทวดาทั้งหลายนั้นตลอดถึงสมบัติในพรหมโลกสิบหกชั้น รวมเข้ามาเป็นสมบัติสมบัติของบุคคลคนเดียวนี้ก็ไม่พอ ท่านจึงเรียกว่าความโลภ คือความโลภนี้ต้องมีความหิวความกระหาย พาเจ้าของให้ดีดให้ดิ้นตลอดเวลา <coughs> หาความสุขไม่ได้สิ่งที่ได้มาตามความมุ่งหวังด้วยอำนาจแห่งความโลภนั้น จะได้มาเพียงพอประมาณพอประมาณหรือไม่ได้มา นอกจากไม่ได้มาเลยและก็สร้างความหมดหวังให้ เพราะอำนาจแห่งความโลภนั้นสังหารตัวเองแทนที่จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นบรมสุขเพราะอำนาจแห่งสมบัติมากมายทั้งแดนมนุษย์แดนสวรรค์พรหมโลกนี้ก็หาความสุขไม่ได้ จะเป็นเชื้อไฟ ให้ความโลภนี้เผาไหม้ได้ทั้งหมด และยังไม่พออีกหากมีมีมากกว่านี้ความโลภนี้ยังจะคืบคลานเผาไหม้ไปหมด เพราะฉะนั้นท่านจึงตำหนิว่าความโลภนี้เป็นภัยแก่ ผู้ที่มีความโลภมากโลภน้อย มีความโลภมากเท่าไหร่ยิ่งมีความทุกข์ความทรมานมากเพราะต้องใช้ความอุตสาห์พยายามความดีดความดิ้นความขวนขวายสติปัญญาทุกด้านทุกด่างต้องทุ่มมาเพื่อความโลภนี้โลภนี้ จากไปได้มาบ้างเล็กๆน้อยๆก็พอมาเยียวยาว่าความโลภนี้ได้ผล นิดหน่อยจากนั้นก็มีแต่ความโลภทวีกำลังรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ อยากได้ครอบท้องฟ้ามหาสมุทรให้เป็นสมบัติของตนแต่ผู้เดียว สุดท้ายก็ผู้ที่โลภมากๆนั่นแหละ คือผู้ที่จมดิ่งความทุกข์มหันตทุกข์มากกว่าคนทั้งโลก นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านท่านจึงได้ตำหนิ ว่ากิเลสตัวนี้เป็นกิเลสที่สกปรกมากสร้างฟืนสร้างไฟให้สัตว์โลก มากต่อมากแทนที่จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ตามความโลภที่มันหลอกลวงสัตว์โลกไม่มีวันอิ่มพอนั้นมันกลับกลายเป็นความล่มจมไปหมดท่านจึงตำหนิว่าความโลภนี้เป็นไฟ อันความโลภคือความอยากได้ธรรมดานั้น ท่านไม่ได้ตำหนิเพราะไม่ใช่คนตายสัตว์ตาย ย่อมมีความอยากความโลภเป็นธรรมดาแต่อยู่ในขอบเขตแห่งศีลแห่งธรรม เป็นรั้วกั้นไว้แล้วจะไม่ก่อความทุกข์เป็นฟืนไฟเผาไหม้เหมือนความโลภที่กิเลสฉุดลากไปดังที่กล่าวมานี้ นี่ท่านเรียกว่าฟืนไฟ ท่านเรียกว่าความสกปรกมันอยู่ที่ใจของสัตว์โลกพาสัตว์โลกให้ดีดดิ้นตลอดเวลาเมื่อไม่สมหวังแล้วก็เครียดแค้น อันดับที่สำคัญที่สุดก็คือราคะตัณหา ตัวนี้เป็นรากฐานสำคัญที่จะให้เกิดความโลภมากน้อยขึ้นมา คือราคะตัณหานี่แหละ ราคะตัณหานี่ก็คือความอยากความโลภก็คือความอยากได้ สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่มีประมาณ ราคะตัณหาคือความหิวโหย ในอารมณ์หญิงชายต่างๆนี่ก็ยิ่งกำเริบเสบสารมากขึ้นเป็นลำดับ เมื่อได้รับการส่งเสริมมากน้อยเพียงไร ยิ่งรวดเร็วและเป็นฟืนไฟเผาไหม้ได้มากยิ่งกว่าความโลภซึ่งเป็นกิ่งของราคะตัณหานี้เป็นไหนๆ เพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกว่า กิเลสทั้งสามกองนี้คือความสกปรก มาก เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้โลกได้มากที่สุด ท่านจึงให้กำจัดปัดเป่ามันออกไป เพราะมันเป็นฟืนเป็นไฟ <coughs> ใครส่งเสริมสิ่งเหล่านี้แล้วเท่ากับส่งเสริมฟืนเสริมไฟมาเผาไหม้ตนเอง ถ้าอยู่ธรรมดา พระพุทธเจ้าท่านไม่ทรงตัดขาดเช่นสามัญชนเราย่อมมีกิเลสประเภทนี้ประจำจิตใจตลอดสัตว์ทั่วๆไป แต่สัตว์ทั้งหลายเขาไม่มีอรรถมีธรรมไม่รู้ดีรู้ชั่วท่านก็ไม่ทรงสั่งสอน สำหรับมนุษย์เรานี้รู้ดีรู้ชั่ว รู้บาปรู้บุญควรแก่อรรถแก่ธรรมท่านจึงนำธรรมมาสอนให้รู้จักธรรมให้รู้จักสิ่งที่ปลอมแปลงจากธรรมไป เช่นราคะตัณหาถ้ามีอยู่ในจิตใจธรรมดาเสาะแสวงหามาธรรมดา ของสามัญชนที่มีธรรมในใจแล้วย่อมพอเหมาะพอดี <coughs> ดังท่านตั้งกฎเกณฑ์ให้ไว้ว่า กาเมสุมิจฉาจาร ให้มีผัวเดียวเมียเดียวนี่คือยาระงับดับราคะตัณหา ให้อยู่ในความพอเหมาะพอดีเป็นกามคุณ คือกามเป็นคุณเป็นคุณต่อครอบครัวผัวเมีย ไว้ใจตายใจกันได้ไม่เสาะไม่แสวงหาหญิงอื่นชายใด ที่นอกจากสามีภรรยาของตัวซึ่งเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายนี่เท่านั้น ท่านบังคับให้อยู่ในจุดนี้นี่เป็นจุดที่พอเหมาะพอดีกับสามัญชนเรา ที่จะปฏิบัติได้ด้วยกันทั้งนั้นนอกจากจะเป็นการดื้อด้านฝ่าฝืน ไม่มองศีลมองธรรมแล้วก็ไปคว้าหาฟืนหาไฟมาเผากัน เช่น มีสามีคนหนึ่งแล้วไม่พอใจอยากได้อีกสองคนสามคน มองเห็นผู้ชายยิ้มแย้มแจ่มใสซึมซาบเข้าหากันเพื่อฟืนเพื่อไฟ มาเผาไหม้ตัวเองกันได้มาแล้วก็เท่ากับได้กองไฟ มหาภัยเข้ามาเผาครอบครัวเรือนผู้ชายเห็นผู้หญิงไม่ได้ นี่คือราคะตัณหา เพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงไว้ว่าผู้ชายกับผู้หญิงนี้ไม่เคยกลัวกัน แต่ไหนแต่ไรมา ข้าศึกศัตรูใด ก็เป็นภัยเป็นภัย แต่ข้าศึกแห่งราคะตัณหาที่เกี่ยวข้องกับหญิงกับชายนี้ไม่ถือเป็นศัตรู ถือเป็นคู่มิตรถือเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายทั้งๆที่หาความไว้วางใจกันไม่ได้ เพราะมองเห็นหญิงเท่านั้นผู้ชายเรานะ เมียนั่งอยู่ข้างหลังนี่ไม่มีความหมายเลย ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นยาเคลือบน้ำตาลเข้ามาหวานนิ่มยิ่งกว่าเมียของเรา ที่อยู่ในติดแนบอยู่ข้างหลังเนี่ยทั้งทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นก็มีสัตว์มีส่วนมีอวัยวะ ประกอบตนเองสมบูรณ์แบบไม่ใช่คนไม่ว่าเสียจริตผิดมนุษย์ขาด เครื่องมือแต่อย่างใด มีสมบูรณ์พูนผลเช่นเดียวกับเมียของเรา แต่แล้วมันไม่ได้มองดูเมียของเรามามีความสมบูรณ์พูนผลเช่นกับหญิงปาฝาก อันเป็นตัวมหาภัยนั้นแล้วจิตก็ส่ายแสเข้าไป พอได้จังหวะ เมื่อไหร่แล้วก็กว้านเข้ามาแล้วเข้ามาเผาเมียตัวเอง เผาเมียตัวเองแล้วก็เผาลูกเผาหลานเผาครอบครัวเย่าเรือนคน ครอบครัวนี่ก็เป็นครอบครัวนั่นก็เป็น ต่างคนต่างเสาะแสวงหาแบบเดียวกันผู้หญิงก็สายหาผู้ชายไม่ยินดีในผัวของตน เรียกว่ามหิสตาความมากมากความอยากไม่มีบังพอ ซึ่งเท่ากันกับกว้านหาฟืนหาไฟมาเผาต่อเจ้าตัวเองตลอดเวลา แล้วฝ่ายผู้ชายก็เป็นแบบเดียวกันแล้วต่างคนต่างส่งเสริมต่างคนต่างเสาะแสวงหาอย่างนี้ หนึ่งครอบครัวนี้เป็นอย่างนี้ สองครอบครัวนั้นเป็นอย่างนั้น รวมแล้วหมดเมืองอุดรเหล่านี้เป็นครอบครัวประเภทเดียวกัน กระจายออกไปทั่วประเทศเขตแดนแห่งชาติไทยเราซึ่งเป็นชาวพุทธแต่ไม่เหลียวแลในพุทธศาสนาที่ท่านสอนไว้ มองเห็นตั้งแต่กิเลสเป็นทองคำทั้งแท่งคือราคะตัณหาเป็นสำคัญ แล้วก็ต่างคนต่างดีดต่างคนต่างขวนขวายต่างคนต่างเสาะแสวงหา มาเผากัน ผัวเมียเผากันลูกเต้าหลานเหลนพลอยร้อนไปตาม ครอบมองไปครอบครัวไหนครอบครัวไหนเป็นแบบเดียวกันก็เรียกว่ามรกนรกทั้งเป็นของมนุษย์ ผู้ข้ามเกินศีลธรรมผู้ทำลายศีลธรรมส่งเสริมฟืนเสริมไฟคือราคะตัณหามากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ สุดท้ายก็มีแต่เถ้าแต่ถ่านทั่วประเทศไทยของเราซึ่งเป็นชาวพุทธ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธให้ดำเนินตามแถวแนวทาง ที่เหมาะสมดีงามกับสามัญชนเรา ว่าให้เป็นผู้มีผัวเดียวเมียเดียว อย่าได้ ลุกล้ำเขตแดนแห่งศีลธรรมข้อนี้ออกไป ถ้าไม่อยากเอาไฟมาเผาตัวทั้งเป็นๆอย่าฝืนธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธทุกคนทุกคน ขอให้มี ความเคารพธรรมข้อนี้แล้วเอามา ปฏิบัติบำรุงครอบครัวผัวเมียของเรา ผัวเมียจะอยู่กันเป็นสุขสำราญบานใจความทุกข์ความจนนั้นมีอยู่กับโลกอนิจจังทั่วๆไป แต่ผู้มีธรรมภายในใจเฉพาะอย่างยิ่งกาเมสุมิจฉาจารยินดีเฉพาะผัวเฉพาะเมียของตนเท่านั้น หญิงจะเต็มโลกแต่สงสารชายเต็มโลกสงสารล้วนแล้วตั้งแต่เป็นยาพิษ ไม่ได้เป็นขุนเหมือนคู่ผัวคู่เมียที่เพิ่งเป็นเพิ่งตายกันนี้ได้เลยนี่สมบัติมีมากน้อยไม่รั่วไหลแตกซึมไปไหนพร้อมกับความอบอุ่นตายใจมีฝั่งมีฝา พึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ฝากเป็นฝากตายกันได้ อดอิ่มบ้างไม่เป็นไรเพราะหัวใจชุ่มเย็นไปด้วย เป็นผู้มีธรรมฝากเป็นฝากตายต่อกันได้นี่คือธรรมที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ให้พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธ มาปฏิบัติอย่าได้ฝ่าฝืนธรรมข้อนี้ถ้าไม่อยากให้โลกพินาศ อ่าโลกพินาศก็ยกเอาตัวของเราระหว่างผัวกับเมียนี้แหละเป็นตัวสำคัญ ใครฝ่าฝืนขึ้นมาเนี่ยโลกพินาศจะเกิดขึ้นในครอบครัวนั้นถ้าธรรมของพระพุทธเจ้าแสดงนี้ไม่ถูกต้องเราเก่งกว่าพระพุทธเจ้าก็ฝืนท่านลองดู แต่ความเดือดร้อนจะฝืนมันได้ไหมนี่ความเดือดร้อนความวุ่นวายความเผาทั้งเป็นมนุษย์เราเพราะข้ามเกินศีลธรรมนี้เราจะฝ่าฝืนมันได้ไหม เราจะกล้าสู้มันได้ไหมถ้ากล้าสู้มันมาได้ยอมรับว่ามันเป็นภัยต่อเราเองแล้วเราก็ต้องหลีกภัยข้อนี้ด้วยมีศีลธรรมเป็นเครื่องกำกับรักษาอย่างระมัดระวังเข้มงวดกวดขัน ต่างคนก็ต่างจะมีความชุ่มเย็นประหนึ่งว่าสวรรค์ทั้งเป็น มีอยู่กับมนุษย์ชาวพุทธของเราผู้มีความเข้มแข็งต่อศีลต่อธรรมเฉพาะอย่างยิ่งในข้อนี้ จะเย็นไปหมด พวกนอกจากนั้นผู้ยังไม่มีครอบครัวเรือนก็ให้อยู่ในขอบเขต แห่งศีลแห่งธรรม อย่าลุกล้ำแขกเด่นอย่าสุกก่อนห้ามอย่าขายก่อนซื้อซึ่งหาราคามาราคาไม่ได้เลยเป็นหญิงเฟ้อชายเฟ้อใช้ไม่ได้ไม่มีคุณค่าเพราะไม่มีคุณธรรมเป็นเครื่องยืนยันรับรองรักษาเรา เราอย่าอวดดีกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วหาความเลิศเลอเหนือธรรมพระพุทธเจ้าไปจะเจอตั้งแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายหาสาระไม่ได้ และเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตลอดเวลานั่นแหละท่านจึงสอนไว้ในธรรมข้อนี้เป็นสำคัญ เพราะเป็นธรรมที่เกี่ยวโยงกันกับโลกกับสงสารทั่วๆไป เรื่องคำว่าหญิงว่าชายไปที่ไหนมันเกลื่อนทั่วแผ่นดิน เรามีธรรมเราต้องรักษาธรรมของเราให้ดี มันจะมีอะไรก็ตามอันตรายเมื่อเราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วจะไม่เป็นอันตรายสำหรับเราแต่ผู้ใดกล้าหาญชาญชัยอวดดีอวดเด่น ต่อศีลต่อธรรมแล้วนั่นแหละคือผู้ที่จะเผาตัวเองทั้งเป็นทั้งเป็น นี่เป็นข้อสำคัญมากที่ได้นำมาแสดงให้พี่น้องทั้งหลายทราบ คือราคะตัณหานี้ต้องมีศีลธรรมอย่างเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดกับมัน เพราะกิเลสตัวนี้มันรุนแรงมาก มันหน้าด้านด้วย ไม่มียางอายก็คือกิเลสตัวนี้ขอให้มันเกิดขึ้นเมื่อได้รับการส่งเสริมมากน้อยเพียงไรหน้ามันจะด้านไปเลย ไม่มีหน้าคนติดตัวเลย มันจะเป็นหน้าเปรตหน้าผีหน้าด้านหน้ามึนทุกอย่างเต็มอยู่กับราคะตัณหานี่ทั้งนั้นจึงต้องนำธรรมเข้าไปกำกับรักษาไว้พอให้เป็นหน้าผู้หน้าคนหน้าเขาหน้าเรา หน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูกหน้าหลานหน้าน้องหน้าพี่หน้าญาติหน้าวงหน้าครูหน้าอาจารย์มันจะเห็นเป็นความสูงสูงต่ำต่ำ เพื่อเคารพบูชารู้จักขอบจากเขตเหตุผลว่านี้คือพี่นี่คือน้อง ทำกันไม่ลงเพราะศีลธรรมข้อนี้กำกับรักษา นี่คือพี่คือน้องนั้นคือพ่อคือแม่นี่คือลูกคือหลานนั่นคือครูคืออาจารย์นั่นคือที่สูงนี้คือที่ต่ำธรรมะท่านแบ่งท่านแยกไว้เป็นขั้นเป็นภูมิ มนุษย์เราจึงพออยู่กันได้เป็นความสวยงามเพราะธรรมท่านแยกท่านแยกจึงมีสูงมีต่ำเคารพกราบไหว้บูชากันตามขั้นตามภูมิแห่งผู้มีศีลธรรมเพราะศีลธรรมควบคุมเอาไว้ถ้าปล่อยให้กิเลสตัณหาตัวนี้เข้าทำงานแล้ว จะแหลกไปหมดเลยเพราะมันหน้าด้าน มันไม่เห็นว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ใครเป็นลูกเป็นหลาน ใครเป็นพี่เป็นน้องมันจะกลืนดับไปเลยกลืนดับไปเลยเพราะกิเลสนี้ตัวนี้ยักษ์สู้ไม่ได้นะ มันกลืนได้ทั้งนั้นยักษ์เขายัง มีอยู่ในที่นั่นที่นี่นั่นท่านแสดงไว้ในธรรมว่ายักษ์มี นั่นแต่เป็นประเภทของยักษ์นะ ประเภทของคนมีประเภทของยักษ์มี มีเป็นวรรคเป็นตอนกันไป แต่ประเภทราคะตัณหานี่เป็นเป็นยักษ์กวาดต้อนหมดทั่วแดนโลกธาตุ ไม่มีคำว่าอ่อนข้อย่อหย่อน ไม่มีคำว่าวัยว่าเฒ่าแก่ชราแล้วราคะตัณหานี้จะไม่มี มันจะหมุนตัวของมันตลอดไปเมื่อได้รับการส่งเสริมแล้วจึงต้องมีธรรมเข้าระงับดับมันไม่มีธรรมไม่ได้นะ แหลกไปหมดมนุษย์เรานี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่มาชี้แจงให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายให้พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ว่าเรากำลังอยู่แหล่งแห่งอันตรายคือราคะตัณหานี่มันดีดมันดิ้นเผื่อหาอันตรายมาหาฟืนหาไฟมาเผาหัวมัน เราจึงต้องมีธรรมกำกับรักษาเสมออย่าห่างเหินจากธรรม ใครไม่ห่างเหินจากธรรมเรียกว่าเป็นผู้มีวิชาป้องกันตัว แล้วจะสง่างามไปทุสง่างามไปทั่วดินแดนแห่งชาวพุทธของเรานี่อันสำคัญ นี่เรียกว่าความสกปรก <coughs> มันอยู่ภายในใจของสัตว์โลกตัวนี้เป็นตัวหนุนให้โลภมาก ให้ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอโลภก็โลภมาเพื่อตัวนี้เองเพื่อตัวนี้เองความโกรธความเครียดแค้นความทะเลาะเบาะแว้ง ฆ่าตีกันก็ขึ้นจาก ไม่สมใจนั่นเองนี่เรียกว่าธรรม ขอให้พี่น้องทั้งหลายนำไปปฏิบัตินะ